ไบรอัน โอคอนเนอร์ ตัวละครสมมุติที่นำแสดงโดย พอล วอล์คเกอร์ ซึ่งเป็นตัวละครเด่นจากภาพยนตร์ชุด The Fast and the Furious เป็นตัวละครสุดหล่อ ไม่ว่าจะหยิบอะไรมาขับ จะจับอะไรมาขี่ ก็ดูดีดูคูลไปซะหมด วันนี้เราเลยรวบรวมรถทุกคันจากทุกภาค เท่าที่จะนึกออก โดยจะขอจัดเรียงตามลำดับภาคนะครับ เพราะไทม์ไลน์ของจักรวาล Fast มันเป็นอะไรที่งงสุดๆไปเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เฮ้ย เสียเวลา ไปดูกันเลย Mitsubishi Eclipse RS สีเขียวคันนี้ เป็นรถอีกคันที่น่าจดจำสำหรับ The Fast and the Furious เป็นฉากแรกที่เราได้รู้จักกับโอคอนเนอร์ และเรารู้ว่าพวกคุณจะต้องถามมาแน่ๆ ว่าสเปคอะไร เราเลยชิงหามาเลย แต่จะขอเจาะเฉพาะคันที่เป็นไฮไลท์เท่านั้นนะครับ และเอาคร่าวๆพอ เรื่องความสมจริงสมจังอันนี้ ก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือหนังนะครับ ฉะนั้นอย่าไปซีเรียส เอาละเอาละเริ่มกันที่เครื่องยนต์ 420A
มีกรองอากาศเปลือยแล้วก็ระบบไนตรัสออกไซด์แล้วก็T4 เทอร์โบด้วยนะ dominic แถมยังมี AIC Controller แล้วก็ท่อพ่นไนตรัสแบบตรงด้วยนะ ใช่ และระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบอัตโนมัติด้วย ไม่เลวเท่าไหร่สำหรับ 10,000 เหรียญ และเขามีไนตรัสมากพอจะระเบิดตัวเองได้เลย
body kit มาจาก Robocar Armor สกู๊ปหลังคางาน custom เช่นเดียวกัน หูกระจกคาร์บอน wing หลังทรง GT2 2 ชั้นจาก APR ตัวรถปี 95 แต่ไฟหน้านั้นปี 97
ไปดูภายในกันบ้าง เบาะสปาโก้
Defi ของ Grady
หัวเกียร์อัลลอย
พวงมาลัยอะไร เล่นอะไรอะ
ไปดูที่ล้อกันดีกว่า ล้อที่ใส่คือ7 18 นิ้ว จาก Axis Sport Tuning
ห่อด้วยยางโตโยไทย 225/40 ZR18 ในหนังคันนี้ไบรอันใช้แข่งกับดอมแต่ไม่ชนะ แล้วจังหวะชุลมุนตอนตำรวจลงไปก็ช่วยดอมหนีตำรวจมาได้ครับ จุดจบของคันนี้คือดันไปเจอจอห์นนี่ทราน เอาปืนยิงรถระเบิดเลย บูม คันต่อไป Ford F-150 SVT รถวิ่งงานที่โอคอนเนอร์ใช้ เนื่องจากว่าเขาต้องทำงานนอกเครื่องแบบ 24 ชั่วโมง และเพื่อความแนบเนียนเลยต้องปลอมตัวเป็นลูกจ้างร้านอะไหล่ซิ่ง ซึ่งก็เป็นรถของร้านที่ไบรอันโอคอนเนอร์ไว้ขับไปนู่นไปนี่หลีสาวนี่แหละครับผม
คันนี้มีฉากประทับใจด้วยครับ คือฉากนี้เลย
หลังจากที่ Eclipse ระเบิดไปแล้ว ซึ่งทางเทคนิคก็ถือว่าเป็นรถของดอม ไบรอันเลยต้องหารถมาชดใช้ แล้วพี่แกก็ขนซากรถมาครับ ฉากทำรถนี่ก็เป็นอีกฉากที่โคตรชอบเหมือนกันครับ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็ได้เจอกับ A80 Supra คันนี้นี่เอง เรียกว่าเป็นพระเอกของภาคนี้เลยครับ ไปดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่า แน่นอนว่ามันต้องมากับ 2JZ อยู่แล้วครับผม และพ่วงด้วยเทอร์โบ T66 จาก Turbonetics Wastegate Delta 2 งานท่อเลส RPS HTC Custom Header ติดตั้งระบบไนตรัสออกไซด์จาก NOS Intercooler Grady ท่อตดจาก Grady เช่นกัน
GReddy Profec B Boost Control
คลัตช์จาก Clutch Master Stage 3 ช็อคอัพไอบัค
เบรก Stillen AP Racing
body kit จากสำนักแต่งชื่อคล้ายนมเด็ก ดูเหล็กดูโก เดี๋ยวนะนั่นดูเหล็กกูว่ามันเหมือนถุงยางอนามัยมากกว่าป่ะดูเหล็กดูโกอะ <laughs> ฝากระโปรง TRD วิ่งหลัง APR
ตัวรถทำสี Candy Pearl Orange ซึ่งมันเป็นสีของ Lamborghini Diablo
ล้อ M5 Junior 19 นิ้วของ Dead Racing Hard ฉากประทับใจของคันนี้ก็มีเยอะเลยครับ ตอนจบไบรอันเอากุญแจให้ดอมขับหนีไป
อธิบายสั้นๆก่อนว่าในการถ่ายทำจะต้องมีการทำรถสำรองไว้ คือทำรถหน้าตาเดียวกันไว้หลายๆคันครับ เหมือนกับที่นักแสดงจะต้องมีสตันท์แมนนั่นแหละครับ รถพวกนี้ก็คือสตันท์รถนั่นเอง Supra คันต้นแบบก็จะใช้แค่ขับหล่อๆ คันนี้เรียกว่าเป็น hero car
ส่วนคันที่กระโดดแอคชั่นก็เป็นตัวก๊อปครับ เรียกว่าเป็น stunt 1 2 3
4 5
รถ stunt พวกนี้ไม่จำเป็นต้องใส่สเปคจัดเต็ม คืออะไรไม่ได้จำเป็นต้องออกกล้องก็เดิมๆไปเลยครับ เน้น look อย่างเดียว Supra คันที่เหลือจึงใช้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องเดิมทั้งหมดครับผม
และรถสตันที่ยังไม่พังก็เอาไปใช้ในภาคต่อๆไปได้อีกด้วยครับ
ต่อไปคันนี้อาจจะดูไม่คุ้นตาเท่าไหร่นัก เพราะมันมาจากหนังสั้นภาคต่อ เป็นเหมือนอารัมภบทไปสู่ Too Fast Too Furious คือหนังที่ชื่อว่า Turbo Charge Prelude หาดูได้จาก DVD ของ The Fast and the Furious ในภาคนี้เล่าเรื่องของไบรอัน หลังจากปล่อยให้ dominic หนีไป ตัวเองก็ถูกฆ่าโทษเหมือนกัน ก็เลยต้องหนีตามกันไป รถที่ใช้คือ Dodge Stealth ปี 1991 หรือมันคือ Mitsubishi GTO นั่นเองครับ แต่ในอเมริกาขายภายใต้ยี่ห้อของ Dodge เนื้อเรื่องคือไบรอันก็หนีไปเรื่อยๆ ระหว่างหนีก็แข่งกินเงินไปด้วย ตอนนี้ยังไม่มีเป้าหมายว่าจะไปไหน แล้วก็มาเกมจนได้ครับ แต่โชคดีมีสาวมาช่วยเว้ย เลยติดรถสาวจนมาลงที่หน้าเต็นท์รถแห่งหนึ่งในเท็กซัสจนได้ และมาเจอเข้ากับ Skyline GT-R R34 นี่เองครับ สภาพเดิมๆก็ค่อนข้างกรังใช้ได้เลย ไบรอันใช้คันนี้แข่งรถกินเงินเหมือนเดิม ได้เงินมาก็เอาไปลงกับรถ และเดินทางไปเรื่อยๆ จนไปจบที่ไมอามี่ จนเข้าสู่ภาค 2 นั่นเอง เราไปดูลักษณะจำเพาะของคันนี้กันดีกว่า มันแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็น Skyline GT-R R34 แต่เป็นรถของ Motorex โดย Motorex คือผู้นำเข้า GTR อย่างถูกกฎหมายในสหรัฐ มีจำนวนน้อยมากแค่ 14 คันเท่านั้น และทั้งหมดเป็น V-Spec เรียกได้ว่าแรสุดๆ ส่วนของแต่งของเล่นก็มีตั้งแต่ Intercooler Turbonetics ท่อไอเสียไทเทเนียม HKS
งาน body ได้จาก C-West
วิ่งหลัง Flexivity
ล้อ 19 นิ้วของ HRE CC6
ยาง Toyo Proxes T1S Tire ตัวรถทำสีเงิน คาดลายน้ำเงิน ซึ่งก็มีเรื่องสนุกเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันครับ เพราะไอการคาดแถบแบบนี้มันเป็นสไตล์ของรถ muscle car ใครมันจะเอามาคาดรถ JDM วะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขัดใจเครกริเวอร์แมนเจ้าของรถเอามากๆครับ เครกคือที่ปรึกษาด้านการเลือกรถสำหรับหนังตระกูล Fast ภาค 1 และภาค 2 และเขายังเป็นเจ้าของรถที่ใช้ในหนังหลายต่อหลายคันอีกด้วย ซึ่งเขาก็ทำได้แค่ให้คำปรึกษานั่นแหละครับ ใครจะไปสนใจเจ้าของรถก็กูเป็นผู้กำกับแล้วมึงจะทำไม เพราะทางสตูดิโอไม่ได้สนใจ อยากทำอะไรก็ทำไปอย่างนั้นเลย สไตล์การแต่งรถในหนัง 2 ภาคแรก หลักๆ ก็จะมาจากทีม art แหละครับ ไม่ได้มาจากรถแต่งจริง ๆ สไตล์มันก็เลยออกจะดูมาเยอะๆเกินๆแบบเฉมๆเชยๆนิดนึงนะฮะ โดยเฉพาะภาค2เนี่ยผมบอกเลยว่าปวดหัวจริงๆ รวมถึงเรื่องระบบเทคนิคต่างๆ ที่ทำเอาเน้นมันไม่เน้นสมจริง เสียงประกอบเครื่องยนต์ในรถ2ภาคนี้ก็ไม่ค่อยจะตรงรุ่นอีกด้วย อย่างเดียวที่ Universal เชื่อเครกคือรถที่ใช้ครับ เพราะตอนแรกไบรอันจะขับ Dodge Neon รถที่เป็นของนักแต่งจริงๆ ก็มีเหมือนกันครับ จะใช้เป็นรถตัวประกอบเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ พอเป็นหนังใหญ่อะไรก็กลายเป็นกระแสเป็นเทรนด์ไปหมด และเราก็ดีใจที่มีหนังแบบนี้ออกมา ฉากสุดท้ายที่ออกมาคือไบรอันโดนจับแล้วมันก็อันตรธานหายไปเลยครับ คิดว่าเจ้าของน่าจะเอากลับไปแหละ คิดว่าคงจะไม่ให้ยืมแล้วด้วย ขอรบกวนอีกครั้งนะครับ ก็ ยอดวิวกับยอด Subscribe ในคลิปก่อนๆหน้านี้มันสวนทางกันอย่างมากเลยฮะ เราก็ไม่รู้ว่าพวกท่านจะ ได้รับชม คลิปอย่างต่อเนื่องกันไหม เลยอยากจะให้กด Subscribe เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปในตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าอยากสนุกอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกด Subscribe Mitsubishi Lancer Evolution 7 คือรถคันต่อมา มันใส่ชุดแต่งจากแดม วิ่งหลังจาก ARC ล้อจากโมเตกิ FF5 อย่างโตโยไทอีกเช่นเคย เกร็ดเล็กน้อยในตอนแรกทีมงานชั่งใจระหว่าง Dodge Neon SRT4 อีกแล้ว กับตัวเลือกคือ Evo 7 ซึ่ง SRT4 ยังไม่เปิดตัว และ Evo ยังไม่มีขายในอเมริกา แต่มาจบที่ Evo 7 เพราะมิตซูสามารถส่งรถมาให้ใช้ถ่ายทำได้ ส่วน Dodge ยังไม่พร้อม โดยมิตซูแบ่งรถจากเดิมส่งให้ทีมแรลลี่ในยุโรป เปลี่ยนไปเป็นดาราฮอลลีวูดแทนครับ
มาถึงตรงนี้เชื่อว่าแฟนพันธุ์แท้ EVO ทุกท่าน มองแวบเดียวก็น่าจะรู้แล้วว่าไฟท้ายแบบนี้มันไม่ใช่ EVO นี่มันไฟท้าย Lancer ชัดๆ ซึ่งพวกคุณก็เข้าใจถูกต้องแล้วล่ะครับ เรื่องนี้มันมีที่มาอยู่ว่า บริษัท TYC ผู้ผลิตไฟรถยนต์ต้องการจะโชว์สินค้าของตัวเอง โดยให้เอาไฟท้ายไปใช้ แต่ดันผลิตแค่ไฟท้าย Lancer นี่สิครับ ก็ต้องมาลำบากทีมงานนี่แหละครับ ปั้นโป่งหลังกันใหม่เพื่อให้ใส่ไฟท้ายได้พอดี สรุปแล้ว Universal ใช้ Evo ในการถ่ายทำด้วยกัน 4 คันครับ และมี 1 คันแปลงเป็นขับหลัง นอกจากนี้ยังมีการใช้กระดองของ Lancer ไว้ใส่กับรถมิกริกครับ ซึ่งมันคือรถที่ใช้สำหรับการถ่ายทำ
คันนี้ก็ต้องขอยกให้เป็นพระเอกของภาคนี้เลยครับ ถึงจะโดน GTR แย่งซีนไปเยอะอยู่ แต่ฉากเท่ๆของ EVO ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
เยนโก้ คาเมโล
คันนี้ได้มาจากการแข่งกินรถ สำหรับคันนี้ก็เป็นรถเดิมตามแบบฉบับ American Muscle Car อีกเช่นเคย แล้วก็ตามสไตล์หนัง The Fast and the Furious นะฮะ ก็คือฉีกกฎฟิสิกส์บินแม่งไปชนเรือยอชต์เลยครับผม ข้ามมาที่ภาค 4 เลยกับ GTR อีกคัน ซึ่งครั้งนี้ไบรอันเอารถ 3 คันมายำกัน ชุดแต่ง c w อีกแล้ว ล้อ Raywork RE 30 ยาง Continental Sport Contact ช่วงล่าง Kaiso Industry คันนี้ไบรอันใช้แข่งคัดตัวเพื่อให้ได้เป็นเด็กส่งยาของบราก้า แต่ดันมาเจอกับดอมซะงั้นก็เลยเรียกว่าโป๊ะแตกนั่นเอง ฉากสุดท้ายก็โดนระเบิดอีกแล้วครับผม หายไป คันต่อมาก็คือ Impreza WRX STI โฉมแมวอ้วน ได้อินเตอร์คูลเลอร์จาก Perrin header จาก Remus ท่อจากขอบ
ภายในมีพวงมาลัยของวิวซ้าย belt ของทากาตะ
กระจกหายไปบานเพราะดอมทุบแตก และล้อ Enkei NT03 M 18 นิ้ว คันนี้ใช้ขับไปจับบราก้าที่เม็กซิโก และขับทะลุอุโมงค์ออกมาคว่ำนั่นเองครับ หลังจากช่วยดอมแหกคุก ไม่ใช่สิครับ แหกรถก็หนีลงใต้กันเลย โดยนัดกันว่าจะไปเจอกันที่ริโอเดจาเนโร รถที่ใช้คือ Skyline GTR Hakosuka ช่วงกลางเรื่องในระหว่างวางแผนปล้นกัน ในแผนตอนแรก พวกเขาตั้งใจจะขับผ่านจังหวะมุมกล้องหัน เลยต้องไปหารถแรงๆมาใช้ และก็ไปได้ Porsche 911 Carrera 2 มาใช้ ตามเนื้อเรื่องก็เป็นรถของเจ้าถิ่นนั่นแหละครับ ไปต่อคันต่อไปคือ Dodge Charger SRT 8S เวอร์ชั่นรถตำรวจ ในระหว่างทางก็มีการท้าแข่งสนุกสนุกกันด้วย และไบอันก็ชนะดอมได้เป็นครั้งแรก
ไอ้บึกนั่นน่ะ เขาปล่อยคันเร่งตอนถึงเส้นชัย
รถคันนี้ถูกเอาไปปรับแต่งสำหรับใช้งานฉากลากตู้เซฟในตำนาน หลังจากเสร็จภารกิจปล้นทุกอย่าง happy ending แล้ว แต่โอคอนเนอร์ยังคาใจเลยขอแข่งกับดอมอีกรอบ ครั้งนี้ใช้ GTR R35 ปี 2010 เป็นฉากปิดของภาคนี้ และก็เป็นฉากเปิดของภาคต่อไปด้วยเลยครับ ต่อจากภาคที่แล้ว ครั้งนี้ทีมปล้นระห่ำมารับจ็อบจับโอเว่นชอว์และฉากไล่ล่าในลอนดอนจะใช้ BMW E60 M5 และเนื่องจากทีมต้องเปลี่ยนมาใช้รถที่ใช้อิเล็กทรอนิกส์ให้น้อยที่สุด เท็ดเลยไปประมูลรถเรโทรมา ไบรอันก็เลือก Ford Escort RS 2000 Mark 1 เป็นรถเก่าอีกคันที่เราชอบมาก ฉากไล่ล่าเลยเถิดกันไปถึงสนามบิน อันนี้คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันกาวกันขนาดไหน คือรันเวย์มึงโคตรจะยาวเลยครับ น่าจะประมาณกรุงเทพสุพรรณได้ จากความเร็วของรถและความเร็วของเครื่องบินขนาดนั้น มึงไม่ take off ออกสักที ฉากนี้ไบรอันขับ Alfa Romeo Giulietta ปี 2010 ครับ ตอนจบทุกคนก็กลับมาที่บ้านในลอสแองเจลิส และจะเห็น R35 จอดอยู่คันหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ต้องเดาว่าของใคร คันนี้ได้ชุดแต่งเบนโซปรา งามใช้ได้เลยครับ ขนาดโผล่มาแวบเดียวเองนะ ต้นเรื่อง The Furious 7 จะเห็นไบรอันใช้ชีวิตพ่อบ้านเต็มตัว ขับรถไปส่งลูกด้วย Chrysler Town and Country บ้านๆสุดๆไปเลย จริงๆ อยากแอบเห็นไบรอันขับสเตเจียไม่ก็ Evo Wagon เหมือนกันนะครับ แต่เข้าใจว่าผู้สร้างอยากเห็นความแตกต่างแบบสุดขั้ว สังเกตได้จากฉากที่ไบรอันไปหาสวิตช์เปิดประตูหลังไม่เจอ ทั้งที่ตอนขับรถซิ่งสวิตช์สวดอะไรเต็มไปหมดยังกับเครื่องบินเจ็ตก็ยังจำได้หมด และก็ได้กลับมาซิ่งอีกครั้งกับ WRX STI แมวอ้วนเจ้าเดิม คันนี้เล่นกระโดดลงมาจากเครื่องบินกันเลย หลัง Fast Five เป็นต้นไป ระดับความกาวก็ทวีคูณขึ้นทุกภาคครับ แต่เรื่องสไตล์การเลือกใช้รถก็ยังคงชัดเจน คือโอคอนเนอร์เป็นตัวแทนของคนชอบรถ JDM แบบเข้าเส้น ช่วงกลางเรื่องมีไปอาบูดาบี ฉากนี้จะเห็นไบรอันขับ McLaren MP4 12C และเหมือนเขาจะชอบสีน้ำเงินนะครับเนี่ย ฉากไล่ล่าในลอสแองเจลิสคราวนี้ใช้ R35 อีกครั้ง และมีช่วงล่างแบบถุงลมด้วย และน่าเสียดายครับ โดน missile ยิงแตกไปอีกคัน